ทำไมกูยิ่งเล่นยิ่งขำวะ กูต้องเล่นยังไง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปวดหัว โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูปูมา3 ชั่วโมงเพื่ออะไรวะ กูปูมา3 ชั่วโมงเพื่อ เออ คนตัดคลิปแม่งงงอะตอนเนี้ย ไม่ใช่
โอ้ โอ้
อืม
บอกว่าอิงจะเลิกสวนมันหรือยังข้าจะไปนอนแล้วข้าง่วงนอน
เองมีสิทธิ์เลือกไง
ข้าเลือกที่นอนไงข้าบอกอิงไปแล้วข้าง่วงนอน
อืม
โอ้
อืม
ข้าจะไปนอนแล้ว
เลือกอะไรนะ
ไม่ตอบอ่ะ ข้าเลือกที่นอนข้าจะลงไปนอนบนที่นอนข้าแล้วข้าไม่ไหวแล้วข้าง่วงนอน
ข้าได้ยินไม่ชัดอ่ะ
ข้าบอกว่าข้าเลือกที่นอน
ที่นอนกับข้า
นี่ข้าจะไปนอนบนที่นอนบนเตียงของข้า
เองเลือกที่นอน
ข้าเลือกที่นอน ข้าไปนอนได้หรือยัง
ไหนเองบอกว่าเองชัดเจนอะ
ถ้าไม่ชัดเจนตรงไหนข้าเลือกที่นอนแล้วไง
ไหนเองบอกว่าเองทำชัดเจนแล้วไง
แล้วข้าไม่ชัดเจนตรงไหนข้าเลือกที่นอนไง
เรื่องความสำคัญของข้าล่ะ
นอน
อะไรนะ
ที่นอนของข้า
แล้วความสำคัญของข้าล่ะ
ข้าบอกว่าที่นอนของข้า
ความสำคัญของข้าเป็นศูนย์เนาะ
ที่นอนของข้าคือที่หนึ่ง
เล่านิทานกระต่ายกระเต่าให้ข้าฟังก่อน
กับสอนดีของเอง
ลูกแกะก็ได้นับลูกแกะให้ข้าฟังหน่อย
ให้เองเอาไปนับให้น้องชายคนเล็กเองนู้น
ในเมื่อเองเลือกที่จะไม่มา ข้ามีสิทธิ์โกรธป่ะ
วันนี้ข้าไม่มา
พรุ่งนี้เองก็จะไม่มาอีก
แล้ววันจันทร์ข้าก็มา
แล้วทำไมพรุ่งนี้เองเลือกที่จะไม่มา
ไปนอนด้วย
แล้วทำไมเองเลือกที่จะไม่มา
พรุ่งนี้ข้าไม่มาข้าง่วงนอน
เองจะนอนถึงวันจันทร์เลยเหรอ
ไม่ข้าง่วงนอน
นี่ มันตีกันไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยไอ้ชิบหาย
เอาไว้ก่อนข้าง่วงนอน
สรุปว่ายังไง แล้วจะมาต่อยังไงลืมแล้วนะ2 วัน2 วันนี่ลืมเลยนะ
เป็นอะไรของอิง
ฮะ2 วันนี่ข้าลืมแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ลืมไปเลยข้าง่วงนอนข้าจะเอาที่นอนข้า
แล้วเองกลับมาวันจันทร์มันจะยังไงต่อ
เป็นเรื่องของมัน
เรื่องของมันได้ไงมันเป็นเรื่องของเอง แล้วเองจะทำยังไงต่อ
แต่เรื่องของมันเรื่องของไอ้เจรักข้าจะไปนอน
อ้าว นี่ข้าไม่ได้คุยกับใจรักอยู่เหรอ ข้าคุยกับใครอยู่เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม
กิน
อ้าวสรุปว่านี่ข้าไม่ได้คุยกับใจรักอยู่เหรอข้าโทรผิดเหรอ ข้าคุยกับใครอ่ะ
ข้าจะไปนอนนะฮะ
ตอนนี้ข้าคุยกับใครบอกก่อนข้าจะได้เข้าใจผิดนะข้าจะได้เข้าใจถูก
ไม่คือตอนนี้ไอ้เจรัก
ข้าคุยกับไอ้บีมเหรอ
ใจเองคุยกับข้าไอ้เจรักมันจะไปนอนแล้วคือมันง่วงนอนแล้วข้านั่งจนสมองข้าจะเครียดจนข้าจะต้องไปคลายเครียดแล้วค่อยไปนอนเนี่ยข้าจะไปนอน
อ้าว สรุปว่าข้าคุยกับคนชื่อบีมเหรอ
สรุปเองจะให้ข้าไปนอนไหมไอ้พิการ
ฮะ ไปนอนได้แล้วอีก2 วันค่อยมาต่อ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องมาต่อ story อีก2 วันต้องมาต่อยังไงเนี่ย ตัดสายแล้ว ไอ้เหี้ยขำวะ ที่อย่างเงี้ยแชทไม่เตือนเลยว่าผมต้องกินข้าวอ่ะ ตัวเองปูมาแล้วไม่เล่นคือยังไง เป็นคนปูมาเอง เป็นคนปู story มาเองนะ เดี๋ยวมันออกนะมันเข้ามานะเดี๋ยวจะด่ามันนะมันเป็นคนปู story มาเองนะ ที่กูเล่นมา3 ชั่วโมงคือ3 ชั่วโมงที่เล่นมาคือ3 ชั่วโมงแต่ที่เล่นมาคืออะไร